ค่ะสวัสดียามบ่ายค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน Poona USA Channel นะคะสวัสดียามบ่ายวันศุกร์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเข้าสวนนะคะ เดินออกจากบ้านก็มาถึงสวนแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าสวนอยู่ข้างบ้านนี่เองนะคะ ไป พี่น้องเอ้ยบังบักถั่วก่อนนะพี่น้องค่ะ นี่บังบักถั่วก่อนนะพี่น้องค่ะ ถั่วกำลังจะออกลูกออกผลดูสิ ถั่วฝักยาวนะคะ ตอนแรกที่ว่าเป็นถั่วพุ่มค่ะ ที่ไหนได้เป็นถั่วฝักยาว เออ เดี๋ยวต้องไปหาถั่วพุ่มมาปลูกใหม่ นี่ค่ะ วันนี้ปูนาจะพาทุกคนมาเก็บใบยะนางค่ะ นี่มาเบิ่งใบยะนางก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะทุกคนไป
ต้นยะนาง
ต้นยะนางงามมาก เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคน ไปทำห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้ใส่ปลาแซลมอนทุกคนโอ้ยก่อน อ่อนซ้อนต้นบักยะนางก่อนพี่น้อง ต้องรูดรูดรูดแล้วเขาจะได้แตกออกมาใหม่ โอ้ มันงามเกิน งามจริงๆ คิดถึงคนเขาไม่มีกันเนาะแต่เรามีเราก็ไม่ค่อยกินหรอก โอ้เสียดายต้องเก็บ ใบเขาร่วงเราต้องเก็บค่ะ เสียดายนะคะ ปกติปูนานี่จะมาเก็บแล้วก็ไปทำเอ่อ เอาไปเซมคล้ายๆกับไอ้แช่แข็งไว้เหมือน ทำหวานเย็นเลยทุกคนค่ะ เพิ่งเอาไอ้ไอ้ชิคเก้นมานัวมาใส่ เขาก็เลยเขียวขึ้นมาหน่อยหนึ่งปกตินี่โอ้ยจะจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่แต่เขาไม่เคยตายนะทุกคนเขาอยู่มานานสิบกว่าปีแล้วที่ปูนามาปลูกไว้เนี่ยปลูกใส่กระถางไว้สิบกว่าปีแล้วนะคะเนี่ย ต้นใบยะนางเนี่ย ย้ายก็ขนลงมากระถางเดิมนี่แหละ ขนลงมาด้วยนะคะ ต้นใบยะนางขาดไม่ได้นะคะอยู่เมืองนอกเมืองนาหรือว่าอยู่เมืองไทยเรา มันก็ต้องเป็นอะไอ้พวก อาหารประจำครัวของเรานะคะ แล้วเขาปลูกง่ายด้วยทุกคนโอเคค่ะนี่ได้แล้ว ได้แล้วนะคะใบ ย่านาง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 โอ้ยกวนซ้อนบักถั่วก่อนพี่น้อง เนี่ย บักถั่วฝักยาวก่อนงามค่ะพี่น้อง ลูกกล้วยสวยเอี่ยเสียมาเดี๋ยวทุกคน ไปทำอ่า ห่อหมกหน่อไม้ด้วยกันค่ะได้ใบยะนางเรียบร้อย
นี่ค่ะใบยะนางได้เรียบร้อยแล้วเราก็ล้างและหลังจากนั้นเราก็จะตำนะคะเราใช้แบบวิธีตำค่ะเราจะไม่ปั่นนะคะ เราจะใช้วิธีแบบโบราณบานบุรีนะคะ ตำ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 แบบนี้ ทุกคนน่าจะได้แล้วค่ะ โอเคหลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำมาเติม แล้วเราก็จะมา คั้นใบยะนางน้ำกันจ้า มาทุกคนมัน คั้นใบยะนางน้ำกันเลยจ้า เราจะใช้มือคั้นเพราะว่ามันจะได้ กลิ่นหอมแบบธรรมชาติทุกคนคั้นแบบนี้นะคะคั้นแบบบ้านๆจ้ะคั้นแบบสไตล์บ้านๆ ถ้าคั้นแบบนี้มันจะได้ บรรยากาศบ้านๆจริงๆนะเอาไปหั่นเอาไปปั่นใส่เครื่องปั่นก็ได้แต่เราจะไม่ทำค่ะเราจะใช้วิธีคั้นแบบนี้เลยค่ะเอามาคั้นที่นี้ดีกว่าทุกคนเมื่อกี้มันสูงไป นี่เอามาคั้นที่นี้สะดวกกว่านะคะเราสามารถขยี้ได้เต็มที่เลย นี่ทุกคนได้แล้วน้ำใบยะนางเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมเรามาเตรียมตำพริกกันต่อ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตัดต้นกล้วยกันค่ะ จะมีใบพอให้ตัดไหมต้นกล้วยเนี่ยฮะ
มาค่ะทุกคนจะพามาเก็บลูกโดดค่ะ เอาไปใส่ ลูกโดดเอาไปใส่ ห่อหมกหน่อไม้นะคะ มันจะได้เพิ่มความเผ็ดและความหอมเข้าไปในตัวนะคะ ช่วงกลางวันเนี่ยต้นพริกเขาโดนแดดมากนะคะเขาก็จะเหี่ยวอย่างนี้นะคะ พอตกตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะเริ่ม อพอแดด ร่มลมตกเนี่ยต้นพริกเขาก็จะกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมเพราะแดดแรงมากค่ะทุกคน เพราะว่าแดดนะคะ มาแบบตรงๆเลยนะคะแดดนะคะตรงนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีร่มปูนาก็พยายามจะปลูกต้น พยายามปลูกต้นมะม่วงให้เขาสูงขึ้นแต่ว่า เขาไม่โตอย่างที่เราหวังไว้นะคะ ก็ถ้าช่วงไอ้ไม่ใช่ <laughs> มันจะไม่มีร่มนะคะช่วงกลางวันแบบนี้ ต้นไม้พวกนี้เวลาเราปลูกนี่ใบก็จะเนี่ย แห้งเหี่ยวนะคะขนาดรดน้ำนะคะทุกคน รดน้ำนี่เขาก็แห้งไวมากเพราะแดดแดดแรงนะเพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตกนานมากแล้วนะคะที่แถบบ้านผมปูนาเนี่ย ไม่มีฝนเลยนะคะ ฝนไม่ตกเป็นเป็นเดือนสองเดือนแล้วมั้งค่ะทุกคนอ่ะโอเคแค่นี้แล้วค่ะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเผ็ดนะคะ เดี๋ยวปูนาจะพาทุกคน ไปเก็บ ใบมะกรูดกันค่ะใบมะกรูดนะคะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่กับหัวกับสวนอยากกินอีหยังกะย่างออกมาเก็บงองงงงงจังเสียพี่น้องค่ะ อยาก ขาตะไคร้ใบมะกรูด ปลูกหมดทุกอย่างค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่ก็ป่าตะไคร้นะคะ ผักวงผักหวาน ข่าเนี่ยเห็นไหมทั้งข่าทั้งตะไคร้ อันนี้ก็ใบตำลึง ปลูกทุกอย่างป้ายข่อยอ่อนซ้อนต้นอันผักสะเดาข่อยพี่น้องจะมันงามค่ะ สะระนงสะระแหน่อุ้ยข่อยปลูกทุกอย่างเลยพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่ชอบกินกินทุกอย่างที่ชอบปลูก อันนี้คือต้นไอ ใบมะกรูดปลูกใส่กระถางพี่ต่อยให้มาแต่มาเจ้าเราจะไม่เอาเราจะมาเอาต้นนี้นะคะ
ต้นนี้อาจจะดู รกหน่อยเพราะว่า เอามาปลูกไว้ ใต้ต้น มะยมแล้วก็ต้น ผักกระโดนน้ำอาจจะมุดเข้าไปหาหน่อยนะคะ เพราะว่าเอามาปลูกไว้ข้างในทุกคนเนี่ยนี่นี่นี่ดูสิเขาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือต้นมะกรูดนะคะทุกคน กำลังโตวันโตคืนเอามาแอบไว้ตรงนี้เนี่ย มีทุกอย่างนะบ้านหลังนี้ทำ ทำสวนครัว ปลูกไว้เราไม่ต้องซื้อนะคะประหยัดไปเยอะนะคะทุกคนเนี่ย อะไรที่เราพอปลูกได้เราก็จะปลูก อุ้ยมะยมแตกยอดแล้วเนี่ย ได้เวลาเอากล้วยมาตำแล้วทุกคน พอกล้วยเริ่มโตหน่อยเดี๋ยวจะพาตำกล้วยนะคะมะเขือมะเขือเราก็มีโอเคโอ้ยดูสิ ยอดขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ผัก ดูสิ ผักชะอมเห็นไหมคะทุกคน ยิ่งเต็ดก็ยิ่งงาม อ่ะนี่อีกต้นนะคะมะกรูด ปลูกทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะทุกคนมาเราได้เวลา ไปทำห่อหมกกันแล้วนะคะ เครื่องก็จะเริ่มครบแล้วนะคะ เราได้เวลาตำเครื่องปรุงแล้วนะคะอันนี้ก็จะมาทำ อันนี้คือข้าวข้าวที่เราแช่ไว้นะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้เราก็จะนำมาตำ เป็นข้าวเบื่อคนอีสานก็เอ่นว่าข้าวเบื่อด้วยจ้าตำข้าวเบื่อก่อนนะคะ ถ้าบางคน ไม่ได้แช่ไว้นานนะคะก็ใช้น้ำมันร้อนไอ้น้ำร้อนแช่ได้นะคะ ปูนาก็ใช้น้ำร้อนนะคะทุกคนเพราะว่าปูนาลืม แช่น้ำร้อนก็เนี่ยแป๊บเดียวเองเนี่ย ก็ได้ที่แล้วนะคะเข้า เห็นไหมคะละเอียด หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ พริกลงไป ปูนาจะเอา ตะไคร้ลงไปก่อนนะคะใส่ตะไคร้ลงไปก่อน ตำตะไคร้ก่อน ใส่พริกลงไปค่ะ
I don't know.
ใส่พริกตำลงไป อันนี้คือพริกจินดาค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็จะใส่หอมแดงหั่นลงไป หัวหอมแดงหั่นนะคะ โอ้ย ไอ้ที่ไม่ใช่หอมแดงก็ หอมเขียวก็หั่นหล่นลงไปด้วยนะคะ โอเค เราก็จะตำส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดนะคะ ตอนนี้เราก็ทำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำส่วนผสมกันค่ะ อันนี้คือหน่อไม้ที่เรา ทำเสร็จแล้วแล้วนะคะ เสียดาย หลังจากนั้นเราก็จะตักพริกที่เราตำลงไป ตามด้วยน้ำใบยะนางนะคะ ที่เราตำไว้แล้วนะคะ เวลาใส่ลงไปเนี่ยให้ดูพอท่วม โอเค อันที่เหลือแล้วเราค่อยมาเติมทีหลัง ล้างขอล้างครกแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่การล้างครกด้วยนะ นี่โอเค หลังจากนั้นเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกสดลงไปใส่ไปเยอะทุกคนใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยปลาร้า แล้วก็ ต้นหอมใส่ลงไปนะคะแล้วก็ใบโหระพาใส่ลงไปเยอะๆชอบใบโหระพานะคะใส่ลงไปเยอะๆโหระพานี้จะทำให้หอม อืมเห็นไหมคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยปลาแซลมอนค่ะทุกคนปลาแซลมอนที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป เติมน้ำปลาลงไป อือหือดูสิทุกคนน่ากินยัง ขนาดยังไม่สุกแล้วเนี่ยน่ากินแล้วนะเนี่ย อืมกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวจะใส่ใบโหระพาเพิ่มนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินใบโหระพาใส่ลงไปเยอะๆ ชอบมากเลย เวลาทำห่อหมกนี่ใส่ใบโหระพาลงไปเยอะๆ เพราะบ้านเรามีโหระพาเยอะค่ะ ไม่ต้องไป เสียดายนะคะ ไม่ต้องไปขี้เหนียวใบโหระพานะคะ ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ หลังจากนั้นปูนาก็จะชิมดูก่อนว่า ปูนาจะไม่ใส่ชูรสนะคะทุกคน ถ้าเราไม่เห็นเราเรากิน แต่เราถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะไม่ใส่นะคะชูรส ถ้าเราทำอาหารเองนี่เราจะไม่ใส่ชูรส เพราะว่าชูรสมัน มันมากับพวกเอ เครื่องปรุงอยู่แล้วเนาะ โอเคแล้วปูนาก็จะ ชิมตักตักไอไปใส่ไมโครเวฟชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้ารสชาติได้ที่แล้วถึงจะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะคะ ถ้ายังไม่ได้ที่เดี๋ยวค่อยมาปรุงเกลืออีกค่ะ ไอ้ที่เรา ลองเอาเข้าไมโครเวฟดีว่ารสชาติเป็นยังไง พอดีไหม ถ้าพอดีเราก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะคะ อืม อร่อยค่ะทุกคน รสชาติพอดีเลยค่ะ อันนี้คือน้ำใบยะนางที่เหลืออยู่นะคะ เราก็จะมาเทลง ให้หมด เสียดาย ขอบอกเลยว่าอร่อยมาก ถ้ามีใบแมงลักก็ดี แต่ว่าใบแมงลักเก็บไปหมดแล้ว เดี๋ยวเขากำลังจะแตกออกมาใหม่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะนำมาห่อค่ะ มาห่อใส่ใบตองค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะนำไปนึ่งแล้วนะคะ ใกล้จะห่อเสร็จแล้วนะคะ โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เป็นหลายจุกอยู่นะ จ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ของแซ่บ ของแซ่บบ้านเฮา ห่อหมกปลานี่ของแซ่บ ของแซ่บ อุ้ยเหลืออยู่ตั้งสองห่อ ว่าเป็นอย่างอันนั้นจะใส่หม้อ นี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำไปนึ่งแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ห่อหมกปลา ตอนนี้เราก็จะนำมันนึ่งแล้วทุกคน นี่อ่ะนึ่งนึ่งลงไป ปิดฝา เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจากสุกแล้ว หน้าตาจะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ มาดูกันนะคะว่านึ่งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเอาใบทิ้งหน่อย โอ้โห หอมมากนะคะ เดี๋ยวเอามาเปิดดูสักอัน เปิดดูสักอันเนาะว่าจะหน้าตาจะเป็นยังไง มา มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเอานี้มาเปิดดู มาทุกคนมาดูกันมา มา มา มากินข้าวกันค่ะ อ่ะ เอาหมกนี้เนาะ เอาหมกใหญ่ๆนี้แหละ ดูสิ นี่แหละ หมกนี้แหละ มา มากินข้าวกัน หน้าตา หน้าตาห่อหมกสุกแล้วนี่ อุ้ย ดูสิ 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 อืม น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ ดูสิทุกคน เดี๋ยวสิพาเอาข้าวเหนียวยำตุ้ยตุ้ยได้จ้ามา มา มาตุ้ยน้ำกันจ้ะ นี่ ข้าวสวยห่อนๆนี่ ตุ้ยพี่น้องเอ้ย ปั่นข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง มากินน้ำกันจ้ะ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ ตุ้ยจักบาท อืม โอ้ยพี่น้องแซ่บคัก นี่แหละค่ะพี่น้องเอามาฝากมาตอนกันนะจ๊ะ หมกหน่อไม้ใส่ปลาแซลมอน แซ่บคักแซ่บเนี่ยขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุขทุกคน ว้ายก็จะตุ้ยข้าวเหนียวคักๆป้าแซ่บคักพี่น้องแซ่บโพดแซ่บโพด ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าเด้ออยู่ดีมีแห้งจ้าขอให้โชคโชคไอ้โชคดีมีไส้เฮงเฮงหมันหมันกันทุกผู้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บายเจอกันคลิปหน้า